ทีนี้ระหว่างที่ค้นของอยู่เนี่ย มันก็แบบมีพลเมืองดีคนข้างบ้าน เขาก็เป็นทหารผ่านศึกนะเขายิงออกมาก่อนเลย คือพลเมืองดีเขารู้แล้วเนี่ย เขาก็ยิงใส่มา
ที่ยายโดนยิงไหปลาร้าหักตรงนี้ แล้วอีกสองคนมันโดนที่มือ
โดนที่มืออันโดนเล็กน้อย
ก็เลยแยก
แล้วยุคนั้น ทำผิดกฎหมายด้วยแล้วโดนยิงเนี่ยจะไปรักษาตัวยังไงครับ
คือจริงๆเราไม่ได้คิดว่ารักษาแล้วคิดว่าตาย
อ่า
เพราะความรู้สึกมันเอามือจับโอ้โห เลือด เจอบ้านหนึ่งมองเห็นเขามีจุดตะเกียงอย่างที่บอกอะ
ครับ
แล้วเขาจะมีโรงรหัส เราก็เดินดุมๆไปเข้าไปในบ้านนั่นแหละเดินตัวแข็งเข้าไปนะ มันรู้สึกว่ามันจะไม่ไหวแล้ว คิดถึงแม่
อืม
<laughs> ความรู้สึกคิดถึงแม่แล้ว
คือถ้าจะตายก็ไปกลับไปตายที่บ้านอะไรประมาณนั้น
ขอให้เห็นหน้าแม่กลับไปตายที่บ้าน
ครับ
ก็ เขาก็บอกเรือไม่มีน้ำมัน เราก็เหมือนกับกึ่งบังคับเขาละ บอกเฮียผมโดนยิงมานะ เฮียไปส่งผมหน่อย บอกเรือไม่มีน้ำมันบอกถ้าเฮียไม่ไปผมนอนตายตรงนี้นะ
คนที่มันเดินทางผิดกฎหมายเนี่ยอย่างพี่เนี่ยหรือว่าอย่างเพื่อนพี่หรือว่าคนอื่นหลายๆคนเนี่ยจุดจบมันก็คือเข้าไปจบในคุก หรือไม่ก็ต้องออกมาตายในคุกเนี่ยมันเหมือนนรก มันเหมือนนรกทุกอย่างเพราะเขาคอยบังคับเราทุกอย่าง แล้วยิ่งคนที่ไม่มีญาติไปส่งไปเสียด้วยนะ ไปยืนมองเขากินเนี่ยเหมือนผีเปรตเลยนะ
ได้ครับ โอ้โหเป็นเกียรติอย่างสูงเลยครับพี่ป๋อง
ครับสวัสดีครับพี่ปองครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
พี่ป๋องดำเนินผู้ร่วม
ผู้ร่วม ตี๋ใหญ่
แก๊งตี๋ใหญ่เลยนะครับโอ้โหวันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยมาถ่ายทำที่บ้านพี่ป๋องด้วย
ได้เจอ ได้เจอตำนานตัวเป็น
ครับผมพี่ป๋องนี่เคยออกรายการของทาง หนุ่มคงกระพัน
ๆหนุ่มคงกระพัน
คงกระพัน
ผมอาจจะโทษทีหนุ่มคงกระพันตอนนั้น
รายการบางอ้อ
อ๋อตอนนั้นเขายังไม่ทำเป็น
อืม
อย่าง
channel
ใช่
ยังเป็นรายการทีวี
อ๋อ
ก็
มาสัมภาษณ์ที่ไหนนะพี่
ที่บ้านเนี้ย
ที่นี่เลย สัมภาษณ์ตรงไหนครับพี่ตรงนี้ว่า
ริมคลองด้วย
อ๋อ
สมัยนั้นก็สัก20 กว่าปีแล้ว
อ๋อที่มาสัมภาษณ์เหรอครับโอ้ยนานขนาดนั้นเลย
นาน
โอ้ยนานมากแล้วนะ
อ๋อ
ยี่สิบปีเนี่ย
20 ประมาณ
คอนเทนต์ตอนนั้นเขาถามเรื่องเกี่ยวกับยังไงบ้างนะพี่
ก็เอาช่วงที่ว่าโดนจับเนอะ
อืม
ครับ
ที่ว่าเกม
ช่วง ที่มันมาชวนนั่นแหละแล้วก็เล่าไป
อืม
<laughs> ไปกันยังไงกับใครมั่ง
ก็จริงๆอย่างตี๋ใหญ่ก็รู้จักมานานแล้วล่ะทีนี้ว่าที่ว่ามาร่วมปล้นกันเนี่ยนะ
ครับ
คือ ตี๋ใหญ่เนี่ยช่วงนั้นเขา
เดี๋ยวรถไฟ
หนีจากเชียงใหม่มา
อ๋อนี้
โดดรถไฟ
คือ เรื่องนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมพี่ที่โดดรถไฟ
เรื่องจริงเรื่องจริง ใช่
หมายถึงว่าเขาโดนจับอยู่
ในหนังอ่ะในภาพยนตร์อ่ะ
ที่ในหนังนั่นแหละคือเขาถูกจับแล้วไป
เ
ที่โดดลงมา
ประเด็น
ขาปล้นร้านทองที่เชียงใหม่อันนี้พี่ไล่ลำดับให้ฟังนะแล้วลงมาเขามาโดนจับที่ภาษีเจริญปล้นร้านเฟอร์นิเจอร์ที่พี่บอกว่าไม่ได้อะไรนั่นแหละ
อ่า อ่า
อืม
แล้วคดีทางเชียงใหม่เขาฟ้องมา
อ๋อ
อืม
อืม
ตี๋ใหญ่เนี่ย
ก็ต้องไปทำแผน
ก็ตาม เขาเรียกตามประเด็นคือต้องไปดูสืบเพราะว่ากฎหมายไม่กำหนดให้พิจารณาคดีหลังรับหลัง
อืม อืม
จะต้องพิจารณาคดีต่อหน้าจำเลยเพราะฉะนั้นศาลเชียงใหม่ก็จะต้องเบิกเอาตัวเนี่ยไป
เหมือนทำแผนงี้ใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เขาเรียกว่าสืบ
ไม่ใช่
ทำแผน
ประเด็น
ไปสืบ
อ๋อเอาไว้สืบประเด็น
สืบประเด็น
คดีแล้วแหละว่า มันนั้นทำยังไงกันยังไงจะปฏิเสธหรือจะรับสารภาพอะไรก็แล้วแต่คือต้องไปสืบในศาลโดยที่จำเลยเจ้าผู้ที่มีส่วนได้เสียเนี่ยจะต้องไปด้วย
ครับ
ไปขึ้นศาลที่นู่นอ่ะ
ตามกฎหมายเขาเรียกตามประเด็น
ประเด็น
คือตอนหลังจากคดีตี๋ใหญ่แล้วศาลก็ไม่อนุญาตเพราะว่าไปประเด็นเรื่องโดดรถไฟหนีค่ะกลับ
อืม
อืม
เขาก็เลยให้แต่งทนายไปตอนหลังเนี่ยให้แต่งเป็นทนายไปแทน
อืม
แล้วสองคนเนี่ยตอนนั้นตี๋ใหญ่เนี่ยอยู่ในการควบคุมของกรมราชทัณฑ์แล้วติดคุกอยู่ที่คดีที่ภาษีเจริญเนี่ยแล้วไปประเด็นเนี่ยมันก็ต้องใส่โซ่ไป
อืม
อืม
จริงไหม
มีตรวนด้วยมีข้อมือด้วยอะไรเงี้ย
กุญแจอาจจะไม่ใส่
สองคน
กุญแจอาจจะไม่ได้ใส่อาจจะใส่ตัวติดกันสองคน
อืมครับ
คนละขา
อืม
ครับแล้วพอเขาหลุดได้ก็มาหาพี่ป๋อง
คือเขาไม่ได้มาหาก่อนที่จะได้หละคือเขามาลงมาดำเนินนี่แหละแล้วทีนี้ว่าเขาก็รู้จักกับ พวกน้องชาย
ครับ
คือตรงย่านเนี่ยคือก็รู้จักอะเพราะว่ามันบ้านไม่ไกลกันเท่าไหร่ใช่ไหมก็เคยรู้จักกันสมัยที่เขา ค้
แตงโม
าแตงโมที่มหานาคไอเราก็ค้ามะม่วงช่วงนั้น
โอ
อืม
้
ทีนี้ว่าเขามาเนี่ยมาข้างบ้านจริงๆแล้วมาข้างบ้าน ก็น้องชาย คือถ้าน้องชายนี่ก็ต้อง เอ่ยถึงไหม
น้องชายก็คือเสือสุเทพ
<laughs> เสือสุเทพเสืออั๋น
เสืออันนะที่เป็นร้อยคดีอะที่ต่อจากตี๋ใหญ่อะนั่นแหละ
ตอนนั้นเขาเรียกว่ายังไม่อะไรยังเที่ยว
คนดำเนินเหมือนกัน
น้องชายป๋อง
น้องชายพี่เอง
อืม
คนดำเนินเหมือนกัน
ก็น้องชายอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เป็นคนที่ไหน
ก็คือคนที่นี่ก็คือคนที่นี่แหละ
อ๋อ เออครับ
คือเขามาที่บ้านเนี่ยคือแบบ ช่วงนั้นอ่ะเขามากลางคืนเขาก็มาแบบมาหลบมา
อืม
เราก็ยังไม่รู้นะว่าเขาโดดรถไฟมาช่วงนั้นไม่รู้หรอก เขาก็มาแล้วก็มีเพื่อนอยู่แถว
อ๋อ
หลัก แถวหลักหกแถวบ้านที่จะไปปล้นนั่นแหละ
ขอย้อนนิดนึงคนที่กระโดดรถไฟคือน้องชายพี่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ คือเป็นเสืออยู่ที่นี่
อ๋อ
ใช่ไหมฮะพี่
คนที่โดดรถไฟคู่ที่ใคร
ตุ้ม
ตุ้มเขาอยู่มหานาคเหมือนกัน
อืม
อืม
ว่าตุ้มเนี่ยจริงๆแล้วก็เราก็ไม่ได้รู้จักเขาหรอกนะ
ตุ้มเขาคนดำเนินอยู่ใกล้ๆท่ารถ
คนดำเนินอะเพียงแต่ว่าเที่ยวกันคนละ
อืม
เหมือนกับ มันเที่ยวกันสมัยนั้นมันก็คนละ
แต่คือแก๊งตีใหญ่
คนละฟอร์ม
แต่แก๊งตี๋ใหญ่เหมือนกัน แก๊งเดียวกัน
คือเขาแก๊งตี๋ใหญ่คือเขาสนิทฝ่าเรา
อ๋อ ครับ
ไอเราก็แบบว่า ไปร่วมข่าวนั้นคือแบบเขาลงมาแล้วเขาก็ ไปทำงานนะว่างั้นก็มีสายดูให้อย่างที่แปะบอกนั่นแหละคือมีสายดูให้ว่าบ้านเนี้ยมันอยู่ในสวนใช่ปะ ก็เขาดูลาดเราให้เสร็จ ไอเรากับเพื่อนเราเนี่ยจริงๆเราไม่ได้ ไปด้วยตัวเองหรอกที่ว่านะแต่ไม่เอ่ยอ้างนะ เพราะว่าไม่อยากเอาอ้างชื่อเข้ามาที่ว่าเขา
ครับ
ชวนให้ไปอ่ะนะเพราะว่าเขาเองชื่อเข้ามาที่ว่าเขา
เพื่อนอีกคน ชวน
ชวนให้ไปอ่ะนะเพราะว่าเขาเองเขาพยายาม
เพื่อนอีกคนหนึ่งมันชวนไป
เขาชวนไป ก็ไปร่วม
รูปครั้งนั้นคดีตอนนั้นมันคือ
คดีปล้น
ปล้นที่ไหนนะพี่
แช่ไห
ที่ไหนนะ
แช่ไห
แช่ไห
ดำเนินสะดวกเนี่ยหลักห้าเนี่ย
อยู่มันอยู่หลัง
วัดแช่ไห
แค่ไห
เข้าไปข้างใน
วัดแช่ไห
อืม
เป็น ร้าน
เป็นร้านค้าอยู่ในสวน
อ๋อ
ค้าพวกโชห่วยพวกขายน้ำมันอะไรพวกเนี้ยสมัยนั้นเรือมันต้องไปเติมน้ำมันก็จะเป็นถัง200 ลิตรแล้วก็ไว้เติม พวกเรือในสวนอะไรเงี้ย
อ๋อคือแถวแช่ไห
แช่ไห
แค่ไหไห
แช่ไห
ไหเหมือนไห
อ๋อตรงนั้นติดคลองเลยไหมฮะพี่หรือว่า
ริมคลอง
ริมคลองเลย
เป็นคลองแบบ คลองเล็กอ่ะไม่ใช่คลองดำเนิน
ครับ
แยกจากดำเนินอีก
คลองซอย
อืม
แยกจากคลองดำเนินเข้าไป
พอพี่ไปถึง ก็ มีการวางแผนอะไรเหมือนกับในหนังว่าพี่
มันน่าจะคนละเวอร์ชัน <laughs> เพราะไปมันก็ไม่มีอะไรเพราะหนังจริงๆนี่เขาไม่ได้ดูนะ
<laughs> ผมอยากรู้ว่าแบบ อ๋อในละครที่
ตั้งแต่สอนราม
อ๋อคือพี่ไม่เคยดู ตั้งแต่
ชัดชัย
ชัดชัยคือได้แต่ดูไตเติ้ลนิดหน่อยเพราะว่าเรายอมรับว่าดูแล้วเรามันไม่อิน
ชัดชัย มันไม่จริงมันไม่จริง
ไง
อ่า
อ๋อ
เขาก็เลยไม่ดู
อืม
รู้แต่ว่าหนังเขาดังเขาด้านเรา รู้สึกว่าความรู้สึกเราจริงๆคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนี่หว่า
อืมอืมเรื่องราวมันไม่ใช่
เหรอฮะ
มันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
คือผม10 กว่าขวบอะไรเงี้ยผมดูปั๊บผมต้องโดดน้ำเลยอะพี่
อืมเกิด
หาก้านมะละกอ
ไม่อาการมาก่อนเลย
ใช่ใช่เพราะเด็กรุ่นหลังมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
อาการมาก่อนทำอะไร
ดูจนเช้า
โอ้ย
คือผมมีความ มันฝังผมตั้งแต่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยผมเลยพอเจอพี่ ผมอยากรู้ว่าตอนนั้นเขามีการเตรียมแผน อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับพี่
ก็ไอแผนจริงๆมันไม่มีอะไรเพราะไปถึงที่บ้านเนี่ยก็คือเราก็ไปซุ่มอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะขึ้นบ้านนะ ก็ซุ่มดูว่าทางหนีทีไล่อะไรอย่างเงี้ย คือบ้านมันสงบดีแล้วทีนี้ว่า ตีเขาอาจจะมีเลิกก็ได้ว่าไปขึ้นตอนไหน
อืมเขาต้องมีเลิกนะ
นะเขาต้องมีเลิกเขาเป็นผู้นำ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องนำขึ้นไปช่วงระหว่างนำขึ้นไปเนี่ย พอขึ้นไปบนบ้านปุ๊บก็ 4-5 คนไปกันมันก็ต้องแยกย้ายกันทำงาน
อืม
แต่ตอนนั้นสายที่ว่าดูมาให้มันก็เรียกว่ามีทั้งทอง มีทั้งเงิน แล้วตอนเรียกว่าถ้าหลังจากเลิกปล้นแล้วก็ยังจะมีเรือ เจ้าของบ้านสมัยนั้นเรือเขาเอาเรือมาด้วยเขาเรือเขาเป็น
เอาเรือมาด้วย
เพราะว่าบ้านต้องมีเรือนะ
เครื่อง ใหญ่ เขามีเรือเราพาหนะที่ว่าเราจะหนีได้อะ
สมัยก่อน อ่า
ครับ
ใช่ไหม ก็ขึ้นไป ก็ คุมคน
อืม
คุมเรียกว่าคนในบ้านสวัสดีขึ้นไปช่วงนั้น มันประมาณสัก2 ทุ่มได้ไหมทุ่มฝ่าสองทุ่มฝ่า
โอ้ไม่ หัวค่ำเลย
หัวค่ำ
สมัยก่อนก็เงียบแล้วเพราะว่า
เงียบใช่ในสวนมันเงียบอยู่แล้วแต่บังเอิญวันนั้นอ่ะ มันก็เหมือนมีคนคือเหมือนเขาเล่นการพนันกันบ้างในบ้านอ่ะมันเป็นร้านอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
มันก็มีอยู่หลายคน ก็แบบพอขึ้นไปปุ๊บมันก็ต้องแยกย้ายกัน
ครับ
คุมคน ให้นอนกับพื้นนอนหมอบส่วนใครแผนกที่ว่า
อ่าขนของ
ขนของ ใช่ไหมคุมคนแล้วก็ปลดสร้อยปลดอะไรใครมีอะไรเนี่ยก็ให้นอนกับพื้นอย่างเงี้ย ก็ ขนของก็คือเข้าห้องมีกี่ห้องก็แยกกันไปเข้า
พี่แล้วสมัยนั้นที่เขาบอกว่าเขา save ของเขาเก็บของเนี่ยที่เขาบอกฝังดินบ้างใส่
ไห
ตุ่มใส่อะไรเงี้ยเขาส่วนใหญ่เขาจะไว้ตรงไหนครับพี่
อันนี้รายละเอียดนี่ไม่รู้นะแต่ทีนี้ว่า เรารู้แต่ว่าเขามีทอง
อืม
มีเงินทีนี้ว่าเงินเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นสมัยต้นนะ คือจะไปดูใต้หมอนใต้ฟูกหัวเตียง
หัวเตียงหัวเตียง อืม
มันจะเป็นลักษณะนี้
เขาจะอยู่ใกล้ๆตัว
ทองมันก็จะอยู่ ใส่ ไม่ใส่ก็ต้อง
อ๋อ แต่ไม่ได้เก็บแบบผมก็ไม่รู้ว่าสมัยนั้นไม่มีเซฟ
ไม่มี
ฝังดินคงไม่ขนาดนั้น
ใช่ใช่
อืม
ไม่สมัยนั้นไม่มีเซฟไม่มีนู่นมันจะไว้
เพราะไอการฝังมันก็อาจจะมีนะบางสมัยก่อนเขามีไว้กลัวถูกปล้นไว้ในรูกระบอก
อ่า
อ๋อ
บ้านสมัยก่อนมันจะเป็น
ไม้ไผ่ไม้ไผ่
ส่งจากซะเยอะมุงจากมันก็จะมีกระบอก
อ่า ครับ
บางคนกลัวก็ไปยัดเอาไว้
อืม
ไอ้ฝังไหเนี่ย จริงๆถ้าเขาใส่ไหมันก็อาจจะมีนะ
อืม
แต่ใครจะรู้ล่ะ ถ้าไม่ใช่คนในบ้านอ่ะ
อืม
อืม
เขาจะบอกเหรอ
เล่าตอนโดนยิง
แล้ว อ่าครับผมแล้ว
อ่า
ก็คือแยกย้ายใช่ไหมพี่พอ
คุมคนเสร็จแล้วก็เข้าไปค้นของ เสร็จทีนี้ระหว่างที่ค้นของอยู่เนี่ย มันก็แบบมีพลเมืองดีคนข้างบ้าน เขาก็เป็นทหารผ่านศึกอ่ะ
ครับ
คือเขาได้ยินเสียงเอะอะกันในบ้านอ่ะ เหมือนเขาก็คงจะรู้ว่ามีการปล้นมีอะไรกันแล้วล่ะ
อืม
เขาก็ข้ามมา คือข้ามมาช่วยอ่ะ
ครับ
เขาก็ข้ามมา เขาอยู่เรียกว่า เหมือนกับคนละฟากคลองเหมือนกันแต่มันมีสะพานเล็กๆข้ามมาได้ เขาก็ข้ามมา พอข้ามมาเนี่ยไอ้ระหว่างเราค้นของเสร็จแล้วเราพอได้บ้างเราก็ออกมาเพื่อที่ว่าจะมาดูมาช่วยข้างนอก ระหว่างออกมาเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามีคน พลเมืองดีแต่เขาข้ามมาแล้ว แล้วก็ออกมาก็เรียกว่าเตรียมก็เหมือนกับว่า มันไม่มีได้พอนั่นแล้วอะพอได้แล้วอะทีนี้ก็ จะเตรียมหนี พอระหว่างออกมาจากห้องน่ะเพื่อน ก็ปะทะกัน
มีการยิงกันนะพี่
เขายิงออกมาก่อนเลย คือพลเมืองดีเขารู้แล้วเนี่ย
อืม
เขาก็ยิงใส่มา
อืม
ก็พี่เป็นคนโดนคนแรก
โดนโอ้โหโดนคนแรกเลยอะพี่
โดนคนแรก
โดนเข้าตรงไหนครับพี่
ที่ใต้ราวนมซ้ายเนี่ย
อืม
ใช่ปะ
พอโดนแล้วยังไงต่อแล้วพี่
พอโดนมันก็ทรุด ใช่ปะ ทีนี้ว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ว่าไปด้วยกันนั่นแหละ
อืม
เขาก็มาช่วย เขารู้แล้วว่าเราโดนยิงได้ยินเสียงปืนเนี่ย มันก็ประคองให้เราลงออกจากบ้าน พอช่วงนั้นเขาก็ชุลมุนยิงกันละในบ้านน่ะ
อืม ทางนี้ก็สวน
ตรงตีก็ยิงโดนยิงตีก็โดนด้วย
ตัวใหญ่อะนะ
เหรอ
โดนหมดละ
อืม
อืม
เพื่อนที่มาด้วยกันโดนกันหลายคน
ครับ ครับ
เพราะว่า เขาถือว่าเขาใช้ได้
เขาคือว่าเขาเป็นทหารด้วย
เขา เป็นทหาร
อ่าเขาก็พอมีฝีมือด้านยิงด้านอะไรอยู่
เขาก็ถือ มีฝีมือใช่
อืมครับโอเค
แล้วทางนี้เขาก็เลยแบบประโคมยิงเข้าไปก็คือสุดท้ายแล้วทหารนั้นตาย
อืม
โอ้ถ้าโอ้โหพี่ฐานเสียชีวิตเลย
เสีย
อืม
เพราะก็โดนไปหลายขนาด
โอ้โห แต่ทางเราทางพี่ก็โดน
โดน
หลายคน
หลายคนอยู่ไหมพี่ตี๋ใหญ่ก็โดนด้วย
โดน
อืมอันนี้เรื่องนี้ถือว่า
โอ้โห อืม
เป็น
เออ
ทางนี้โดน4 คนนะ
อ๋อ
ครับฝ่ายป้องเนี่ยโดน4 คน ที่ยายโดนยิงให้ปลาร้าหักตรงนี้ แล้วอีก2 คนมันโดนที่มือ
โดนที่มือนะโดนเล็กน้อย
ก็เลยแยกกันหนี
อืม
ที่ยายมันจะต้องไปที่นนทบุรี
แต่ช่วงที่เขาโดนน่ะเราไม่รู้ เพราะว่าเราโดนแล้วเราออกมาเราโดนก่อนใช่ไหม พอเราโดนเนี่ยเราจะ
เราก็สุด
สุด แล้วเพื่อนก็ประคองให้ออกมานอกบ้าน
อืม
ระหว่างนั้นก็มีการชุลมุนเขาก็
ก็ยิงใส่กัน
ยิงต่อสู้กันนะไอเราก็มานอนพักข้างล่างพวกเนี้ย เหมือนกับตาลายหูอื้อไปแล้ว
อืม
ในความรู้สึกก็คือแบบโอ๊ยโดนยิงตรงนี้
อืม
กูน่ากลัวตาย คิดอย่างเดียวว่าตาย ก็นอนทีนี้มันก็เหมือนกับ วูบไปอ่ะ คือจะไม่รู้เหตุการณ์อะไรแล้วตรงนั้น
มันเหมือนหน้ามืด
มันจะไม่ได้ยินอะไรแล้วหูเราเริ่มอื้อ
แล้วพี่ตี๋ใหญ่ก็โดนด้วยใช่ไหมโดน
ก็โดนด้วยเพราะว่ามารู้ทีหลังว่าโดนด้วย
อ๋อแต่คือถ้าพี่บอกว่ามารู้ทีหลังหมายความว่ามันมีการแยกย้ายกันหนี
แยกใช่ใช่แยกกันดี
อืมแต่มารู้ตอนหลัง
เอาแน่ตอนนี้มันโดนยิงแล้วเพื่อนอีกคนมันลากออกมานอกบ้าน
ลากออกมานอกบ้าน
อืม
นอกเหตุการณ์ไม่รู้
ในบ้านก็ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ว่าใครโดนมั่ง
คือถ้าเขาไม่โดนยิงกัน เขาก็คงต้องเอาเราไป
อือฮึ
รักษานะ
ครับ
เพราะว่าตี๋ใหญ่เขาก็มารักษา มาที่นนท์นั่นแหละ
แล้วเข้า
ก็เลยสงสัยว่าแล้วยุคนั้น ทำผิดกฎหมายด้วยแล้วโดนยิงเนี่ยจะไปรักษาตัวยังไงครับ
คือจริงๆเราไม่ได้คิดว่ารักษาแล้วคิดว่าตาย
อ่า
อ่า
เพราะความรู้สึกมันเอามือจับโอ้โห เลือด
อืม
คือความรู้สึกแบบเรารู้สึกแบบคนทั่วๆไปอะหัวใจมันอยู่ข้างซ้าย
ครับ
โอ้กูโดนยิงนะอกซ้ายนี่กูเมื่อไหร่ก็ตาย
อ่า ไม่รอดแน่
ไม่รอด
ครับ
กูต้องตายแน่แล้ว ใช่ปะก็ออกมา เพื่อนที่ลากมาก็ไม่รู้หรอกว่าโดนยิงที่ไหนที่เรียกว่ามาพิงกับต้นมะม่วงเนี่ย มันก็เหมือนเคิมไป ก็ไม่รู้เหตุการณ์บนบ้านเขายังไงกันทีนี้ว่าตี๋ใหญ่โดนยิงอีกเพื่อนอีกสองคนก็โดนยิงที่มือแต่เขาก็สันโวกันกับ
ฝ่ายตรงข้าม
พลเมืองดีนั่นแหละใช่ปะ เขาก็จ้องจุดไปทางตี๋ใหญ่โดนยิงก็ประคองตัวตี๋ใหญ่ ออกนอกบ้านทีนี้ว่าที่ ตี๋ใหญ่หนีออกมาได้เพราะว่าแบบ เพื่อนคือพูดง่าย คนใน ทีมนั่นแหละที่ว่าเอาเรือไปส่งเนี่ยเขาก็เอาเรือมารับ พอเอาเรือมารับก็รับตี๋ใหญ่ลงไปช่วงชุลมุนนะ ความรู้สึกเราคิดนะพอคิดทีหลังเลยว่า เขาหาเราไม่เจอ เพราะเขาชุลมุนกันอยู่
อืม
เหมือนกับลืมเราไปอ่ะ
อืม
ไอเราพอรู้สึกตัวปุ๊บ เราก็ลุกขึ้น ในความรู้สึกถ้าจะตายขอให้ไปตายไกลๆที่เกิดเหตุ
อืม
ความรู้สึกมันคิดอย่างนั้น
คือก็ต้องพาตัวเองพยายามไป
พาตัวเองออกให้หนีออกมานอกบ้านไงเดินเข้าไปในสวนดุมดุมดุมเข้าไปเนี้ย
ครับ อืม
อืมครับ
คือก็ไป ไม่รู้ทิศทางแล้วเพราะมันมืดแล้วเนี่ย
ครับ
อืม
ส่วนทางตี๋ใหญ่เนี่ยเขาก็ไปกันแล้ว
คือต่างคนต่างไปคนละทาง
เพื่อนมันก็บอกว่ามาหาทีหลังเนี่ยแต่ว่าหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
ใช่ไหมไอเราก็แบบ
เอาจริงๆพี่เชื่อไหมว่าเขามาตามหาพี่
ก็เชื่อ
อ่าฮะเพราะว่าเชื่อใจว่าเพื่อนคงไม่ทิ้งเรา
ใช่ไม่ทิ้ง
ครับ
เพราะในแบบเนี้ยเขาก็จะกลัวไหมกันถ้าเกิดเราถูกจับไปก็เราต้องแฉมันว่าใคร
อืมอืม
อืม
ใช่ไหมเขาก็ต้องกลัวเนี่ยยังไงก็ไม่ทิ้งเรา
ครับ
เขาก็คงมาตามหานั่นแหละ
อืม
แต่ว่ามาแล้วมันไม่เจออย่างเนี้ย คือวิ่งเรือผ่านแล้วระหว่างนั้น บ้านที่เกิดเหตุอ่ะมันมีคนตายอ่ะ
ครับ
เขาคงไม่กล้าขึ้นมาหาแล้ว
อ่าครับ
อืม
และอย่างตี๋ใหญ่โดนยิง มันต้องเอาตัวไปก่อนแล้วล่ะ
อืม
ครับ
เผื่อก็ถ้าทิ้งไว้คนหนึ่งก็ต้องยอมทิ้ง
อืม
อืม
ใช่ไหม แต่ความรู้สึกเราคิดเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเพราะว่าเราก็ อย่างไงขอไปตาย ให้ไกลที่เกิดเหตุที่สุด
อืมครับ
มันก็ดุมดุมดุมเดินมาทีนี้ว่าเดินมามันก็เหมือนกับ เลือดมาตกใน
ครับ
เดินมันก็เหมือนมัมมี่ละ
อ่า
อืม
ขามันก้าวไปได้ข้างเดียว
เรี่ยวแรง
อีกข้างมันก็หนัก
อ่า
คือมันหนักไปซีกหนึ่งไง แล้วก็ เดินเดินเดินไปจนเรียกว่า มองท้องฟ้ามันก็เป็นเดือนมืดมันไม่เห็นอะไรเลย
อืม
จะมอง
มัน
หาแสงหาไม่เจอว่าเราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนไง ทีนี้บังเอิญมันมองเห็นแสงสว่างอยู่บ้าง มันเป็นวัด
อ๋อ
ตรงนั้นเขาเรียกวัดบัวงาม
เราก็จะมุ่งหาแสง
เราก็ต้องไปยังไงต้องไปที่จุดนั้นให้ได้
วัดบัวงาม อืม
คือช่วงนั้นแหละ คือมันเหมือนก็ ตำรวจเขาคงรู้แล้วนะ
อือฮึ
เพราะช่วงนั้นเราก็ไม่ได้นึกอะไรหรอก เขาคงแจ้งเหตุไปแล้วแล้วทีนี้เขาคงแจ้งว่าคนร้ายหนีแบบนี้ ตำรวจเขาคงจะแบบจุดพลุ ส่องทางหรืออะไรสักอย่าง
อืมสมัยก่อนนี้การสื่อสาร
เราก็ไม่แน่ใจนะเรานึกเอาเองนะเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีงานนะ
อ๋อ
คือมารู้ตอนหลังมันไม่มีงานวัดนั้นมันไม่ได้มีงาน
อืม
ใช่ปะ ทีว่าเราก็มองดูว่าวัดเขามีงานมั้งเขาจุดพลุ
อืม
ที่จะเดินเข้าไป
จะไปที่วัดนั้นให้ได้เลยทีนี้ว่าเดินเดินไปแล้วแบบว่าพลุมันจุดได้แค่ดอกสองดอกแล้วมันก็เงียบไปมันก็มองไม่เห็นอีกอะ
อ่าไป ตำรวจจุดต้องการจะจับคนร้าย
แต่น่าจะนะตามความรู้สึกที่
ครับ
การสื่อสารยุคนั้นอาจจะ
คิดนะ
ใช้แสงสว่างประมาณนี้ป่ะครับบอย
ไม่ถึงขนาดนั้นถึงนั้นก็เป็นตะเกียงเป็นอะไรกัน
ใช่ในบ้านยังในสวนมันยังใช้ตะเกียงอยู่
ใช้ตะเกียงถ้ามีไฟก็คือไฟตะเกียงตามบ้าน
ไฟ ตะเกียง
ไม่จุดพลุเพิ่มความแบบเฮ้ยมีเรื่องมีราวอะไรหรือเปล่า
เขาไม่รู้อันนั้นเราก็ไม่รู้นะเพราะก็ไม่ได้ไปหาข้อมูลเพราะถือว่าถูกจับไปแล้วก็เลยตามเลยไปแล้ว
ครับ
แล้วพี่พอเดินไปแล้วโดนจับไหมหรือว่ายังไงนะ
ตอนนั้น ไม่โดนคือไปเจอบ้านหนึ่งมองเห็นเขามีจุดตะเกียงอย่างที่บอกอะ
ครับครับ
แล้วเขาจะมีโรงรหัส
ครับลงรหัสถ้าละรู้จักรหัสไหมเอาไว้
รู้จักวินะ
นั่นแหละนะ
รหัสปิดน้ำอ่าฮะ
เขาก็นอนอยู่ในโรงรหัส เราก็เดินดุ่มๆไปเข้าไปในบ้านนั่นแหละเดินตัวแข็งเข้าไปนะ เดินไปที่หน้าบ้าน เขามีหมาแต่หมามันไม่เห่า
อ๋อ
เราก็เห็นแสงตะเกียงแล้วก็ตะโกนเรียกเขา เฮียเฮียเพราะแถวนั้นเป็นคนจีน ขอน้ำกินหน่อยเพราะเรารู้สึกไม่ไหวละหิวน้ำ
พอเลือดออกน้ำล้างร่างกายออกเยอะ
มันก็แบบคอแห้ง บุยแกเสลดจะเป็นน้ำเป็นเลือดแล้วอะ
ครับ
ก็เรียกเขาเขาก็ เขามาได้ยังไงอะ หมาเขามีหมาเขาก็ไม่เห่าก็บอกว่าก็เดินมาเนี่ยไปเที่ยวงานมา
ครับ
แล้วก็ว่าอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็พอดีมีเรื่องกัน หิวน้ำยังเลยขอน้ำกินหน่อย เขาก็ว่า เอายกน้ำมาให้เอากาเป็นกาน้ำร้อนนะมาให้กิน เราก็เทกินกินเสร็จปุ๊บ พอกินน้ำเข้าไปปุ๊บลุกไม่ขึ้น พูดแกตัวแข็งไปเลย
อืม
พอลุกไม่ขึ้นปุ๊บ เขาก็ถามว่าอยู่ที่ไหน
อืม
แล้วแบบว่าก็บอกไปเที่ยวงานวัดมามีเรื่องกับวัยรุ่น เดี๋ยวจะกลับบ้านเนี่ย แล้วบ้านอยู่ที่ไหนอะเขาว่าบ้านอยู่คลองใหญ่ อยู่หลักห้า
อืม
คือรู้สึกว่าเขาน่าจะระแคะระคายแล้วล่ะ
ว่ามีเหตุการณ์
มีการปล้นกันเนี่ยเขาก็ เขาไม่มีเรือเราเห็นแล้วว่าเขามีเรือ บอกไปส่งหน่อยได้ไหม เพราะเรากลับบ้านไม่ได้มันไกลกันนะจากวัดบัวงามกับที่บ้านเนี่ย เราเดาๆนะ
อืม
เพราะเราก็ไปไม่ไหวแล้วเขาก็ เรือไม่มีน้ำมัน
อืม
คือเขาจะไม่ไปส่งเขาว่างั้นนะ
แล้วตอนนั้นถ้าเกิดพี่จะไปต้องไปหาหมอไปที่ไหนพี่จะต้องไป
มันมีคลินิกอยู่หน้าบ้านไง
อ๋อหลักห้า
หลักห้าตอนนั้นมันมีเขาเรียกเป็นบ้านหมอเป็นคลินิก
อ๋อ อ่าฮะ
อยู่ตรงข้ามกับที่บ้าน
อืม
เราก็ว่าอย่างไงกลับไปบ้านก็ได้เพราะมันรู้สึกว่ามันจะไม่ไหวแล้ว คิดถึงแม่
อืม
อืม
<laughs> ความรู้สึกคิดถึงแม่แล้ว
คือถ้าจะตายก็กลับไปตายที่บ้านอะไรประมาณนั้น
ขอให้เห็นหน้าแม่กลับไปตายที่บ้าน
ครับ
ก็ เขาก็บอกเรือไม่มีน้ำมัน เราก็เหมือนกับกึ่งบังคับเขาละ บอกเฮียผมโดนยิงมานะ
อืม
เฮียไปส่งผมหน่อย บอกเรือไม่มีน้ำมันบอกถ้าเฮียไม่ไปผมนอนตายตรงนี้นะ
อืม
เขาก็กลัว
ครับไม่อยากให้มาตายตรงนี้
แล้วก็ นอนตายหน้าบ้านเขาเดียวนะเขาก็ถามเลยว่าอยู่ไหนแล้วก็อยู่เนี่ยก็อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงไหนล่ะ เราก็จำใจต้องบอกแล้วบอกชื่อพ่อบอกชื่อพี่ เพราะว่าสมัยนั้นที่บ้านค้าขาย
อ๋อครับ
แถวนั้นมันก็มีสวนพริก สวนหอม พวกพริก คือเราเตี่ยเราค้าพริกไง
อืม
ซื้อพริกส่งกรุงเทพเนี่ย นะ แล้วพี่ชายก็ทำด้วยคือทำกันได้แบบว่าครอบครัวพี่ชาย
อืม
ก็มาช่วยเตี่ยช่างพริกคือเรารู้แล้วว่าในย่านเนี้ย ถ้าเราบอกชื่อเตี่ยบอกชื่อพี่ชายไปเนี่ย
รู้หมด
เขาต้องรู้จัก
อ๋อ
เพราะว่าในย่านนั้นเราไปช่างพริกเราเคยเข้าไปซื้อพริกเขาว่า
อืมครับ
พอบอกว่าเขาก็ เขาก็รู้จักเลย
อ๋อ
ใช่ปะเพราะว่าเตี่ยคงจะไปซื้อพริกที่บ้านเขาละ
เขาก็มาส่งเขาก็มาส่ง
เขาก็ออกมาส่งช่วงออกมาส่งเนี่ยเราก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ย
จะพาเราไปส่งตำรวจหรือเปล่าวะ
ไม่เราก็กลัวว่าตำรวจมารอที่บ้านหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
อ่า
เราก็นึกอยู่เหมือนกันว่าไปส่งที่บ้านพี่ชายเพื่อนดีกว่า เพื่อนอีกคนก่อนถึงบ้านเนี่ยเขาวิ่งเรือเครื่องเรือหางยาวอยู่สมัยนั้น ก็ มาเรียกให้เขาไปส่ง เขาก็วิ่งมาเขาก็รู้ว่าเราไม่ไหวแล้วบอกว่าจะไปขึ้นในที่หมอที่หน้าบ้าน
อืม ครับ
วันนั้นหมอก็อยู่เวรโรงพยาบาล
แต่โรงพยาบาลใกล้สุดก็คือบ้านแพ้ววะ
ดำเนิน
ดำเนินอ๋อ
ออกจากบ้านโรงพยาบาลเพราะเขตนั้นมันขึ้นกับดำเนิน
ครับ
ฮะ
โรงพยาบาลดำเนินสมัยนั้นมีโรงพยาบาลดำเนินยังพี่
ดีแล้ว
นี่เอาเรือเข้าได้ตรงคลองข้างๆตลาด
เรือวิ่งข้างหลังไปตรงคลอง
คลองต้นน่ะต้นไทรนั่นแหละ
ของต้นไทรนั่นแหละวิ่งเลยเข้าไปมันมีถึงโรงพยาบาลเลย
วิ่งไปถึง โรงพยาบาล
อืม
ก็มาเรียกแม่แล้วจะข้ามไปหาหมอที่ว่า ทางน้องสาวหมอที่อยู่คลินิกนะว่าหมอไม่อยู่หมออยู่เวรโรงพยาบาลเอาไงดี แม่ก็กลัว เราก็พูดไม่ได้แล้ว
สุดแล้วอะพี่
เลือดมันพูดแค่มันแหลกเสลดมันเป็นเลือดหมดแล้วล่ะ
ออกปาก ครับ
พูดไม่ได้แล้วแม่เขาก็ประคอง ลงมาเขาก็ แล้วก็เรือก็วิ่งไปที่โรงพยาบาลไปส่งโรงพยาบาล
อืม
ก็สรุปรักษาหาย
ก็ไปส่งโรงพยาบาลปุ๊บหมอเขาก็ เพื่อเข้าห้องเขาก็เจาะดูดเลือดออกเลย
ครับ ครับ
ใช่ปะ เขาก็รู้ดิว่าโดนยิงมาอะไรคือพอโดนยิงมาเนี่ยเขาก็ต้องสมัยแล้วก็แจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
เราก็พูดง่ายไม่รู้เรื่องอะหลับไป
นี่ก็ไม่รอดแล้วเดี๋ยวตำรวจก็มา
คือไม่รู้พอเช้ามาเนี่ยคือ เรียบร้อยไปแล้ว
ครับตำรวจได้ควบคุมตัวไว้แล้ว
เรียบร้อย
อ๋อ
ล็อกกุญแจไว้ก็นั่นแล้วนี่ก็ยังเจาะ
เออ
ดึงดูดเลือดออก
ครับผมถามนิดนึงสมมุติถ้าเราไม่ได้โดนยิงมาบาดเจ็บแล้วกลับมารวมที่แก๊งได้อะไรเงี้ยพี่เรามีหมอในกลุ่มมั้ยไหมพี่ ยุคนั้น
ไม่มีช่วงนั้น
พี่ป๋องก็มีบาดแผลโดนยิงพี่แป๊ะอะพี่ โดนยิงสมัยตอนที่ออกปล้นหรือนั่นมาพี่
ตอน วัยรุ่นโดนยิงครั้งหนึ่งโดนยิงที่ขาครั้งเดียวโดนยิงก็ไม่เป็นไรรักษาหายก็เดินได้เพราะว่ามันยิงเข้าน่อง
อ๋อ อ๋อ
ยิงเข้าน่องมันไม่เข้ากระดูกทะลุ
อ๋อ
แหกออกไปน่องเราใหญ่
อืมก็โดนเนื้อ
เลย มันโดนเนื้อมันก็ฉีกออกนะ
อ๋อ
ใครยิงพี่
ฉีกแฉลบออก เจ้าของบ้านที่เราไปไอ้นี่เขานั่นแหละ
อ่ะพี่แป๊ะไงผมฝากข้อคิดถึงกับเยาวชนที่ได้รับดูรับชมคลิปนี้บ้างมาครับพี่
แล้วก็ดูก็ใช้สติปัญญาดูใช้สมองดู อย่าไปดูว่าฟาร์มมันแล้วก็อย่าไปคิดลอกเลียนแบบเพราะว่าชีวิต คนที่มันเดินทางผิดกฎหมายเนี่ยอย่างพี่เนี่ยหรือว่าอย่างเพื่อนพี่หรือว่าคนอื่นหลายๆคนเนี่ยจุดจบมันก็คือเข้าไปจบในคุก หรือไม่ก็ต้องออกมาตายบางคนเข้าคุกไปแล้วออกมาก็ยังมาตาย
ครับ
บางคนตายแต่ยังไม่เข้าคุกใช่ไหมออกมาเขาก็ยังมาตามล่าตามไล่โจทย์พี่น้อง
อ่า ถึงไม่ติดก็อยู่ลำบาก
ใช่เป็นชีวิตมันลำบากไอ้คือ เราเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะโดดเด่นหรือว่าโด่งดังอะไรหรอกชีวิตในคุกมันก็คือนรก ถ้าเราทำผิดกฎหมายแล้วเราก็ต้องไปเข้าคุก เมื่อเราไปเข้าคุกเนี่ย ทุกอย่างมันจะเสียหมด ว่าครอบครัว ลูกเมียพ่อแม่พี่น้อง
เวลาชีวิตอีกแล้วครับ
มันเสียเวลาแล้วในคุกเนี่ยมันเหมือนนรก มันเหมือนนรกทุกอย่างเพราะเขาคอยบังคับเราทุกอย่าง แล้วยิ่งคนที่ไม่มีญาติไปส่งไปเสียด้วยนะ ไปยืนมองเขากินเนี่ยเหมือนผีเปรตเลยนะ ออกจากคุกมา ทางยังไม่ทันที่จะได้ ตั้งต้นชีวิตใหม่ ก็เสียชีวิต โดนพี่น้องเขาตามมาล่าบ้างตามมาเหนียวบ้าง
อ่า
ลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเขา คนที่จะโชคดีอย่างพี่เนี่ย หาน้อยมาก ที่จะหลงเหลืออยู่ที่ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย
อืม
เหลือน้อยแล้วเหลือไม่กี่คน เพราะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ว่า อย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท ใช้ชีวิตให้มันถูกต้อง อย่ากลายเป็นคนผิดกฎหมายอยากเฉียดเข้าไปในคุกนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเพื่อเป็นสติเตือนใจกับรุ่นน้องๆทั้งหลายที่นั่งดูอยู่
ฝากอีกนิดนึงสำหรับ แฟนๆที่ว่าดู
อาชี
ช่องนี้นะ ARCHIWHA อะไรนะ
อายุทีวีครับ
วะทีวี
ARCHIWHA TV คือข้อคิดเตือนใจที่ แปะชยศได้แนะนำไปก็คือมันเป็นเรื่องจริง สำหรับ น้องๆหรือว่าผู้ที่ชมรายการเนี้ยอย่าเขาเรียกอะไรอย่าได้คิดทำ <laughs> อย่าได้แม้แต่คิดก็อย่าได้คิด
เลี่ยงได้เลี่ยงไปเลยดีกว่า
คือมันไม่มีอะไรดีเลยเพราะว่าประสบมากับตัวเองแล้วว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย มันจมดิ่งลงไปในเหวที่ว่า เราฝ่าจะปีนขึ้นมาได้ที่มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วปีนขึ้นมาแล้วเนี่ยสังคมจะยอมรับไหม อันนี้ก็ ต้องปรับตัวอยู่นานเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อคิด
ครับ
เตือนใจสำหรับน้องๆและเยาวชนหรือเพื่อนทุกๆคนที่ได้ดูรายการนี้
ครับ
ขอให้ จะทำอะไรขอให้คิดให้รอบคอบ คิดแบบคนมีสติ มอง รอบข้างอย่างน้อยที่สุด ครอบครัวคิดถึงก่อน
ครับ
เอาครอบครัวเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเราพลาดพลั้งไปแล้วเนี่ย คนที่เสียใจมากที่สุดก็คือครอบครัวเรา คนอื่นจะไม่มีใครมาเสียใจกับเราหรอก ตัวเราเองเสียใจเราพอได้แต่ถ้าครอบครัวเสียใจเนี่ย เราจะ แก้ไขไม่ได้เลยอะไรก็จะขอฝากไว้แค่นี้แหละครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
ครับ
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 พี่ ขอบคุณพี่ทั้งสองเลย
ได้
ก็รายการกระบอย
อ่า
ไม่มีอะไรให้นี่
ให้พี่เขาสองตัว
มึงก็ คนมอบ
อ๋อมอบ ก็ทาง
ให้พี่แป๊ะหนึ่งตัว ให้พี่ป๋องด้วยหนึ่งตัว
อาชีวะ
โอเคครับ
ทีวีขอมอบเสื้อให้พี่ทั้งสองคนนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่
ขอบคุณครับ ครับครับ โอเคครับ
ขอบพระคุณน้อง